สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ ประจำ เอ่อ ปักหลังแล้วนะ ของเดือน โอเค ฮัลโหล เทสนะ อ่ะ ปักหลังค่ะ ของเดือนเมษายนค่ะ มาดูกัน มาดูกันนะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนค่ะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะจ๊ะ โอ้โห ไพ่ใบนี้หมายถึง The Tower เลยนะเนี่ย อืม เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับคุณเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนแบบไม่ทันตั้งตัวเลย ดูซิว่าเจออะไรกันมาบ้างจ๊ะ อืม สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เออ สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ๆคนคนหนึ่งหายไป กลับมา หายไป กลับมา เนี่ย เขาเป็นตัวกำหนดรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ หายไป กลับมา หายไป กลับมา ในบางท่านบางคนเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ มิถุนบางท่านมีเกณฑ์ตั้งครรภ์แล้ว หลุดหรือเปล่า นะคะ ก็เสียใจด้วยนะ อืม อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้บางท่านบางคนนะ อ่ะ ทีนี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันก็คือ ความหายไปของใครบางคน อยู่ๆหายไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย ในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ แล้วเหมือนพวกคุณไปรู้ทีหลังหรือเปล่า ว่าเขามีคนโผล่ออกมา ประกาศทางโซเชียลมีเดีย อันนี้ในบางท่านบางคนนะ คุณก็มีภาวะที่ตกใจเหมือนกัน นะคะ แต่อาจจะยังไม่เปิดตัวบางคนไปรู้แต่ว่าไปรู้มาแล้วว่าแบบ อ้าว มันมีจริงๆนะ แต่เขา กลับมาหาคุณนะ กลับมาหาคุณนะ กลับมาแก้ตัว กลับมาพูดอะไรบางอย่างให้คุณเข้าใจเขานะ อืม อือฮึ แต่กลับมาไม่ออก ไม่ ไม่ ไม่ใช่แนวแบบมายื่นข้อเสนอหรอก แต่กลับมาเพื่อที่จะ อธิบายอะไรบางอย่างให้คุณเข้าใจ แต่เผื่อว่าถ้าคุณจะรับได้จะไปต่อเขา เขาก็ยินดีอะไรเงี้ย อันนี้ในบางท่านบางคนนะ อืม แต่ก็ต้องไปต่อในสถานะที่เขาจัดวางเอาไว้ให้นะ เออ อันนี้อ่ะมาดูกันต่อ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ เขาต้องการให้เป็นรักซ้อนอะ ในบางท่านบางคน แต่ไพ่เก้า เก้า ดักเก้าถ้วยออกมาชัดมาก ว่าต้องการให้เป็นรักซ้อน แต่ถ้วยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ความรู้สึก emotional คือเป็นภาวะของความรู้สึก อยากดูแลเรา แต่อยากให้เราอยู่ในสถานะที่เขาคิดเอาไว้ ทำได้ไหม นะคะ เนี่ยไพ่หนึ่งถ้วย เขาเขาชอบคุณจริงๆ รู้สึกดีกับคุณจริงๆนะคะ แต่เหมือนการกลับมาของเขาครั้งนี้เหมือนเขาโยนหินถามทางว่าคุณโอเคไหมไปกับเราป่ะแบบเนี้ย นะคะ อืม อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนค่ะ Six of Cups เห็นไหมล่ะ ถ้าใครที่คนหนึ่งหายไปเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเดี๋ยวกลับมา The Hermit เป็นไพ่คุยกับชาวราศีกันลัคนากัน กลับมาแล้วเขาก็จะทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้น แต่เป็นไปตามที่เขากำหนดนะ แล้วดูแล้วคุณน่าจะ ใจอ่อน ทำอย่างที่เขากำหนด รู้เขาหลอก แต่เต็มใจให้หลอกนะคะมันคือชาวราศีมีน ลัคนามีน อือฮึแต่มันจะเกิดเรื่องขึ้นมา มันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณ นะคะ อ่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าซ้อนใครซ้อนมัน เขาซ้อนคุณ คุณซ้อนเขานะ อันนี้คือภาวะของ ความสัมพันธ์ที่มันวุ่นวายนะคะ อืม แต่จะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่บอกว่าคนคนนี้จะรีบดับ ดับปัญหาให้ให้คุณได้อย่างเร็วที่สุดเลย นะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ไวมากแบบเกิดขึ้นกระทันหันแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเนี่ยวนเวียน อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ การงานกันบ้างของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ นี่ไง อ่า Eight of Swords ใครตกงานจะได้งาน จะได้งาน จะได้งานนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่คุณไม่ได้พอใจนะ แต่มันจะเป็นงานที่ คุณจะต้องอยู่ในภาวะที่ต้องทำไปก่อนนะ อืม คุณจะได้งาน ส่วนเรื่องภาวะงานทั่วไป ของคนเป็นพนักงานบริษัท เจ็ด อ่ะ แปด แปดถ้วย คุณมีงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทาย คุณเป็นเหมือนเป็นไฟบังคับ เพื่อที่จะทำให้คุณ ถ้าคุณสำเร็จในโปรเจกต์นี้ แล้วคุณมีคู่แข่งด้วยนะ ถ้าคุณสำเร็จในโปรเจกต์นี้ มีโอกาสที่คุณจะได้ก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่คุณต้องผ่านทั้งปัญหาเรื่องงาน ปัญหาทั้งคู่แข่งของคุณด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีกิจการส่วนตัว คุณมีคู่แข่ง คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติม มากขึ้น เกี่ยวกับงาน อ่ะ ดูเรื่องการเงิน โอ้ยยังดีอยู่ค่ะ ยังมีเงินใช้อยู่เรื่อยๆ ยังมีเงินใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ อืม บางคนบางท่านถ้าใครในกรณีใครที่ตกลงค่า ถ้าอันนี้เราเรียนบางท่านบางคนก่อนนะ เอ่อ ถ้าใครจะต้องตกลงเรื่องการเงินกับคู่ครองของคุณ มีเกณฑ์ที่จะตกลงกันได้ด้วยดี เรื่องลูก เรื่องทรัพย์สินอะไรบางอย่าง อันนี้ในบางท่านของคนที่หย่าร้างแล้ว แล้วก็จะจัดการเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆ เรื่องการเงินมีเกณฑ์จะตกลงกันได้อย่างดี แล้วก็การเงินโดยทั่วไปยังมีเงินใช้อยู่ นะคะ ยังมีเงินใช้อยู่ แต่ในบางท่านบางคนอาจจะมีภาระเรื่องของการ จะต้อง เอ่อ ใช้เงินกับการบำรุงรักษา บ้าน ซ่อมแซมบ้านอะ ดูแลครอบครัว อืม ผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช็คดูสุขภาพอะไรของท่าน นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อ่ะ มาดูกันต่อกับเรื่องของ คนโสดบ้าง ไพ่จะบอกว่าอะไร Nine of Swords เนี่ย Nine of L ตอนนี้จักรวาลอยู่เคียงข้างคุณ จะยังไม่มีใครที่เป็นคนไม่ดีเข้ามาหาคุณหรอก แต่ก็ยังจะไม่มีใครเข้ามาหาคุณนะ <laughs> ไม่งงที่พูดใช่ปะยังจะไม่มีใครเข้ามาหาคุณหรอกนะคะ อืม รวมถึงคนไม่ดีด้วย แต่น่าจะมีคนที่เป็นแบบคนที่คุยกับเราเป็นเพื่อนอะ มาให้กำลังใจแบบนั้นอะมี อืม แต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่าตัวคุณเองจะยังไม่คิดอะไรกับใครด้วย อืม ยังไม่ปิ๊งใครจริงๆ คนที่เข้ามาที่เข้ามาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนคุยเนี่ย คุณเองก็ยังจะไม่คิดอะไรกับเขามาก แต่เขาก็มาแบบไม่ ไม่มา มา ไม่มาทำให้คุณเสียใจ ไม่มาทำ ไม่มาหลอกคุณจริงใจกับคุณแหละนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะไม่ชัดเจน อืม ไพ่แนะนำว่าให้คุณวางเป้าหมายใหม่กับเรื่องความสัมพันธ์นี้ซะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ที่มาคุยกับเขา มัน มันผิดเพี้ยนไปหมด เอาเป้าหมายนั้นกลับคืนมา การกับ การที่เอาเป้าหมายเดิมในการคบ ในการที่คุณตั้งใจที่จะคุยกับเขาคนนี้ เป้าหมายนั้นของคุณมันหายไปหมด ไพ่บอกว่าการที่คุณนำเป้าหมายนั้นกลับมาเนี่ย เพื่อให้คุณได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองด้วย เพราะตอนนี้คุณไม่เหลือความเป็นตัวเองสักเท่าไหร่ นะคะ อือฮึ การเอากลับมาเนี่ย เป็นการที่คุณ การที่คุณเอาเป้าหมายเดิมของคุณกลับมาเป็นตัวกลับมาเป็นตัวของตัวเองอะ เพื่อให้เขาจะได้ยอมรับในตัวตนของคุณที่แท้จริงด้วย ไม่งั้นถ้าวันหนึ่งคบกันไปแล้ว คุณเผยเผยเปิดเผยความจริงตัวตนที่แท้จริงออกมา มันจะทำให้เป็นปัญหาทำให้รับกันไม่ได้นะคะ อืม อ่ะต่อ คนมีคู่ หกไม้เท้าไพ่ดี คนมีคู่ค่ะ การเดียนด้วย ความสัมพันธ์นี้ สิ่งต่างๆยังปกป้องคุ้มครองความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่นะชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุน ถ้าคุณมีปัญหาหมอทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยจะเลิกลาก็ยังมีสายใยของความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นอยู่ยังไม่เลิกกันง่ายๆนะคะ ถึงมีปัญหาอะไรต่างๆ คุณก็สามารถเคลียร์กันได้อย่างลงตัวที่สุดได้รับผลประโยชน์เท่ากัน ยุติความยุติธรรม คุณจะได้ยุติความยุติธรรมกันทั้งคู่ฟินวินในเรื่องความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ กดที่ลิงก์ที่เป็นไลน์ได้เลย หรือแอดไลน์มาเนี่ยก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้างล่างมันจะมีลิงก์ให้กดแบบ ง่ายๆนะคะ เป็นลิงก์ของ ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็มี Instagram มี Facebook Fanpage ให้ไปติดตามกันนะคะ Facebook Fanpage อย่าลืมไปติดตามกันไว้นะ บางทีแป้งจะมี Pick a Card Pick a Card ให้เล่นนะคะ เป็นแบบรูปภาพด้วย นะคะ ในเพจ ก็ลองไปดูกันนะคะ เป็นช็อตคำถามสั้นๆ เช่นเขากลับมาไหม ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ความรู้สึกของเขาณปัจจุบัน สิ่งที่คุณพูดไปแล้ว เขา จะให้คำตอบกับคุณว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ก็จะไปทำกันใน Facebook นะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ